สวัสดีครับผม <coughs> นี่นะครับพามาเบิ่งอ้อยที่โละนานะครับเมืองไหนาครับ หญ้าหวายก็หลายคักนะครับเดี๋ยวเอาคนมาเสียอยู่ นี่แหละครับผม อ้อยนี่ กะเดือนครึ่งนะครับผมขึ้นได้ส่ำนี่แหละครับ มันมีแต่หญ้าครับ อืมครับผม อ้อยก็ขึ้นได้หญ้าก็ขึ้นดีครับ หม้องนี้สิปลูกเอาไว้พันธุ์เด้อครับผมไปปลูกหม้องอื่นครับผม กำลังแตกขึ้นครับอืม หญ้าครับมีแต่หญ้าหวายหญ้ายุ่งเนี่ยครับ เดี๋ยวเอาคนมาจัดการครับผม เขียวชอุ่มชุ่มไสวเลยหญ้า อืม <coughs> กำลังแตกกอออกดีๆเลยครับ เป็นเดือนครึ่งนะครับนี่ เดือนครึ่งกว่าๆนี่แหละครับ อืมนี่ครับ กำลังแตกขึ้นมาครับ เบิ่งต้นข้าวเด้อครับพู้นน่ะ โละนาอีหลีอีหลอเขาต้นข้าวก็หลาย อืมเฟียงครับ หม้องนี้สองไร่ครับผม ใส่ปุ๋ยสองสอบครึ่ง นี่นะครับผม หญ้าหวายกะคักครับมึงเนี่ย คลิปนี้ก็ขอจบซ้ำนี้นะครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม กำลังแตกขึ้นมาก็มีครับ ขวัญ